จ้ะ มื้อนี้ก็สวัสดีค่ะ นี่ก็สิมาต้มหอยจูบจ้านี่ ต้มแบบเฮ็ดน้ำจิ้มแจ่วจ้านี่ ซื้อเข้ามาจ้านี่ 30 บาทก็ได้ส่ำนี้แหละจ้า ล้างมาเรียบร้อยจ้า ใส่หอยเขาเลี้ยงไว้จ้านี่ จ้า นี่ก็สิใส่น้ำจ้า ต้ม เกลือจักหน่อยจ้านี่ เอาหอยน้อย สิใส่ต้มด้วยจ้า ต้มบ่ยากดอกจ้า สุกเร็ว ต้มหอย ก็สิเฮ็ดน้ำจิ้มรสเด็ดนี่ละจ้า จ้า นี่ก็สิต้ม ก็สิตำน้ำจิ้มด้วยจ้านี่ น้ำจิ้มหอยจ้านี่ มีหอม มีกระเทียม ใบมะกรูด ส่ำนี้แหละจ้า นัวจักหน่อยจ้ะนี่ พริก นาวจ้ะนี่ นี่ก็ใส่น้ำปลาด้วยจ้ะนี่ น้ำปลาตัวนี้มันสิแซ่บจ้ะ จ้า ต้มหอยก็สุกแล้วจ้านี่ นี่ก็สิเฮ็ดน้ำจิ้มจ้า หอยอ้วนอยู่จ้านี่ น่าจะเป็นหอยเขาเลี้ยงไว้จ้า เป็นบักหอยจูบจ้า จ้ะ น้ำจิ้มรสเด็ดเลยจ้ะนี่ แซ่บ เฮ็ดจั่งซี้นี่แซ่บแฮงจ้ะนี่ จ้ะนี่ เนื้อบักหอยจ้ะนี่ ชิมเบิ่งก่อน ครับ ฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตามให้ครัวบ้านโนนแหน่เด้อจ้า สวัสดีค่ะ